ว่าเรายังมีโซนกิจกรรมที่อยู่ทางด้านข้างด้วยลองไปเล่นกิจกรรมได้นะครับ ก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่สำคัญด้วยว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็การเฝ้าระวังตนนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะร่วมพูดคุยสัมภาษณ์กับน้องบาสด้วยนะฮะคนละบาสกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพบกับบาสตัวจริงแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมด้านบนเวทีนะครับต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับที่ให้เกียรติมากล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นะครับ โอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจอมเทียน ขอเสียงปรบมือต้อนรับแพทย์หญิงปิยพรทิพยรัตน์ครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงปิยพรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านให้เกียรติอยู่ด้านบนเวทีสักครู่ครับ เพื่อที่ในลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็มอบของที่ระลึกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านตรงกลางเลยนะครับ และลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญครับ แพทย์หญิงจิรนุชตันติรักษโรจน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านโรคหลอดเลือดในผู้ใหญ่ศูนย์อายุรกรรมโรงร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับ เสียงมาหน่อยเด้ เรียกว่าวันนี้มาสร้างความสุขนะฮะให้กับทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาด้วยบอกว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีเลย วันนี้ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอกันในครั้งนี้ ยกนิ้วโป้งดอกไม้เลยครับ และเดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพร่วมกับทางทีมคณะผู้บริหารด้วยนะครับ ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพสักครู่นะครับลำดับต่อไปต้องขอเรียนเชิญคุณอวยพรอุดมดีด้านบนเวทีครับ And next, I would like to invite the Director of Business Development and International, Kun Anson. Please join us to take a photo on the stage, please. คุณบาสประกบได้เลยครับนะครับเชิญเลยครับ Thank you so much. เชิญเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางค้างไว้สักครู่นะครับเราจะมี สื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีช่างภาพด้วย ส่งนิ้วเลยครับ น่ารักเลยครับ นี่แหละครับ ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกัน รู้ไวป้องกันได้ห่างไกลไข้เลือดออกนั่นเองนะครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ช่วยกันป้องกันนะครับ ทุกคนครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ อยากให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงนะครับ มองกล้องหลักตรงกลางก่อนนะครับ ช่างภาพหลักของเราก่อนนะครับ จะได้เก็บภาพของทุกท่านนะครับ แล้วก็ช่างภาพสื่อมวลชนเรียนเชิญเลยนะครับ นี่แหละครับคือกิจกรรมที่เราปักหมุดกันในครั้งนี้นะครับ และอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความสำคัญในเรื่องของไข้เลือดออกด้วยนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวต้องขอเรียนเชิญนะครับแพทย์หญิงปิยพรให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับแพทย์หญิงจีรานุชแล้วก็คุณบาสหัสณัฐต่อไปลำดับต่อไปด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ มอบให้กับทางท่านแพทย์หญิงเจียรนุชก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกัน So we invite Kun and Sunny on the stage, please. Both take a photo together in the next section.
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคุณหมอจิรนุชก็จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของไข้เลือดออกด้วยเผื่อวันนี้ท่านใดที่จะได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปประชาสัมพันธ์หรือว่าไปบอกต่อคนที่เรารักนะครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ แพทย์หญิงปิยพรให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับแก่ คุณบาสหัสณัฐนะครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตนะครับ เป็นช่อดอกไม้แสดงความขอบคุณรวมถึงของที่ระลึกนะครับจากทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานบริการนะครับที่ดูแลเรื่องของสุขภาพวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับในเรื่องของโปรแกรมสุขภาพต่างๆเนี่ยก็สามารถมาสอบถามเพิ่มเติมตรวจคัดกรองกันได้แล้วก็ได้รับการดูแลจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่นะครับที่พยาบาลต่างๆที่ให้การดูแลอย่างเต็มที่เลยนะครับขออนุญาตเป็น1ช็อตนะครับรวมกันอีก1ช็อตนะครับ Invite once again for take a photo together and a group shot with activities by preventions of the dengue by Bangkok Pattaya Hospital right here for today. Thank you so much. ครับขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างสักครู่นะครับ Thank you so much for joining us and please take a rest. ใครมาจากกรุงเทพบ้างครับโอ้โหและใครมาจากชลบุรีบ้างยกมือเลยครับโอ้โหด้านนี้เลยเอาละครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกันนะฮะสำหรับในเรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วก็วิธีในการดูแลรวมถึงการป้องกันด้วยนะครับซึ่งในช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญทั้งสองท่านร่วมพูดคุยด้านบนเวทีนะครับท่านแรกนะครับต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับแพทย์หญิงจิรนุชตันติรักษโรจน์ครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านโรคหลอดเลือดในผู้ใหญ่ศูนย์อายุรกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับเอาเลยครับน้องบาสหัสณัฐพีรวัฒน์ครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีครับบาสครับ นี่และทีมงานเนี่ยจัดที่ให้บาสกับบาสนั่งด้วยกันนะฮะแหม ตกผมต้องตกเวทีไปเลยเนี่ย
ความหล่อกินกันไม่ลงนะครับ
โอ้โห ต้องบอกคำเดียวว่าถูกต้องแล้วนะฮะบาสมาอยู่ที่ชลบุรีนี่ถูกต้องเลยแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาก็เป็นคนที่ใช่เพราะว่าเป็นไข้ที่ชนนะฮะ เดี๋ยวให้ทั้งน้องบาสแล้วก็คุณหมอจิได้ขออนุญาตเรียกหมอจินะฮะได้แนะนำหรือว่าได้ทักทายแฟนๆนะรวมถึงทุกท่านที่มาภายในงานนี้เริ่มจากคุณหมอจิก่อนเลยครับทักทายสักนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงจิรนุชตันติรักษโรจน์นะคะเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะแผนกอายุรกรรมสาขาโลหิตวิทยานะคะค่ะ
ครับน้องบาสแล้วครับทักทายนิดนึงครับ
สวัสดีครับบาสหัสณัฐนะครับ
นี่ นะวันนี้หลายๆคนมารอเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของในการเป็นไข้เลือดออกเนี่ยก็จำเป็นจริงๆนะต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าไข้เลือดออกทุกวันนี้อันตรายหรือมีความรุนแรงยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าอุบัติการณ์การเกิดไข้เลือดออกเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วง 2 ปีหลังเป็นต้นมานะคะ พบว่าปี 2566 อะค่ะ ผู้ป่วยถึง 150,000 รายนะคะ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ทีนี้เนี่ย โดยปกติอะค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินมาว่าไข้เลือดออกเป็นกันในเฉพาะเด็กๆใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เราพบว่าในวัยรุ่น วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถเจ็บป่วยจากโรคนี้ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
โรคนี้เกิดจากอะไรครับคุณหมอไข้เลือดออกนี่เกิดจากยุงอะไรครับ
ไข้เลือดออกเนี่ยไม่ได้เกิดจากยุงนะคะ แต่ว่ายุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคนะคะ ก็คือเชื้อไวรัสที่ชื่อเดงกีเนาะ เราอาจจะเคยได้ยินเชื้อเดงกีกันมาใช่ไหมคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 สายพันธุ์นะคะ ไทป์ 1 ไทป์ 2 ไทป์ 3 ไทป์ 4 เนาะ แม้ว่าจะเคยติดมาแล้ว 1 ครั้งนะคะ ก็ยังสามารถเป็นได้อีกค่ะ ค่ะ
ก็มีอัตราในการที่จะกลับมาเป็นได้อีกด้วย
ต้องค่ะ
นะครับถามบาสนิดนึงว่าพอพูดถึงไข้เลือดออกแล้วรู้สึกยังไงฮะโรคนี้
กลัวครับ
<laughs> นะ
ก็น่ากลัวครับเคยเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเป็นครับ
อ๋อเขามีอาการยังไงบ้าง
ตัวร้อนจี๋เลยครับ
แล้วก็แบบไม่สบายเป็นไข้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วอยากเป็นไหมฮะโรคนี้
ใช่ครับ ไม่อยาก
<laughs> เอาละเชื่อเราต้องป้องกันใช่ไหม
ถูกครับ
ครับอย่างบาสดูแข็งแรงมากเลยเป็นนักกีฬาด้วยทำไมเราถึงกลัวโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าไข้เลือดออกอะฮะ
ผมคิดว่าไข้เลือดออกมันน่าจะเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งที่กำลังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันเป็นพาหะที่ถูกนำมาครับ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ครับคือไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่ก็สามารถเป็นได้
แม่แม่ก็เป็นได้ใช่ไหมครับ
<laughs> แต่แม่บอกว่าป้องกันแล้ว
แม่แม่ป้องกันแล้วครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่ป้องกันเดี๋ยววันนี้มารู้วิธีป้องกันกัน
รบกวนแม่แม่ฟังด้วยนะครับเพราะว่า
<laughs> วันนี้
เป็นห่วงไงเป็นห่วง อยากให้ทุกคนได้ความรู้กลับไป
วันนี้เหมือนแบบมาฟังข้อมูลดีๆแล้วกันนะครับงั้นเรามาพูดถึงเรื่องข้อมูลแล้วก็รายละเอียดกันนิดนึงนะฮะจากคุณหมอเลยดีกว่าว่าการที่เราบอกว่าการที่เราไม่รู้แล้วคิดว่ารู้เนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนคุณหมอ
อันตรายมากเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ข้อมูลข่าวสารที่เราได้ยินมาเนาะ ก็เขาว่ากันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าอ้างอิงจากไหนเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม อ่า
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้เรามารู้ว่าข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลงานวิจัยของเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์นะคะ แล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ จะได้สร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวระหว่างนี้ถ้าน้องบาสอยากมีคำถามมีข้อมูลอะไรที่อยากจะถามคุณหมอโดยตรงก็พูดคุยกันได้นะสบายๆเลย
ครับผม ครับ
ครับผมเอาละครับคุณหมอมาต่อเลยเมื่อสักครู่ฟังว่ามันมีสี่สายพันธุ์อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าสี่สายพันธุ์นี่คืออะไรบ้างแล้วผู้ที่มีอาการเนี่ยจะสังเกตอาการได้อย่างไรบ้างครับ
โอเคค่ะก็สี่สายพันธุ์ก็ชื่อตามเดงกีเลยนะคะ type 1 type 2 type 3 type 4เนาะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเจอ type 2ค่อนข้างเยอะนะคะอยากสิ่งที่อยากให้รู้เลยก็คือว่าอาการแสดงอะค่ะส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยจะมาด้วยไข้สูงเฉียบพลันนะคะในผู้ใหญ่เนี่ยไข้ก็อาจจะเป็นตั้งแต่3วันจนถึง7วันนะคะโดยที่อาการเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงนะคะบางคนก็จะมามีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะคะเจ็บบริเวณตับเนาะแล้วก็ ท้องเสียก็มีนะคะปวดข้อปวดกระดูกนะคะบางคนเนี่ยปวดตัวเยอะมากเลยจนกระทั่งไปทำงานไม่ได้ก็ต้องหยุดงานกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าระยะไข้นะคะค่ะส่วนคนไข้ระยะไข้เนี่ยหมอไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่าที่จะต้องระวังก็คืออาจจะต้องระวังภาวะขาดน้ำเฉยๆแต่ส่วนที่เราจะกังวลก็คือในช่วงระยะไข้ลงซึ่งช่วงนี้คนไข้มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีภาวะช็อกเนาะที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆมีความดันเลือดตกมีเกล็ดเลือดต่ำนะคะแล้วก็เกิดภาวะเลือดออกที่อวัยวะภายในได้ซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้เกิดเลยค่ะเพราะถ้าเกิดแล้วเนี่ยก็ต้องหยุดงานแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบางคนก็อาจจะต้องแอดมิดในผู้ป่วยหนักค่ะ
และอย่างนี้ความรุนแรงระหว่างในวัยเด็กกับวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ใครจะมีวัยรุ่น โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงมากกว่ากันนะครับคุณหมอ
ความรุนแรงเนี่ยพบว่าจริงๆสามารถเกิดได้ทุกวัยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีโรคร่วมบางอย่างเช่นโรคหัวใจเบาหวาน อวัยวะภายในไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะก็จะเพิ่มความเสี่ยงได้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นการป้องกันก็จะดีกว่าค่ะ
สิ่งที่คุณหมอกำลังจะเล่าก็คือว่าถ้าไข้เขาแสดงออกมาเนี่ยอันนี้เราสามารถสังเกตเห็นได้แต่ถ้าไข้ลงก็คือเป็นการเลือดออกภายอวัยวะภายใน ใช่ไหมฮะหรือว่า
จะมีผู้ป่วยบางคนเท่านั้นนะคะที่จะมีอาการรุนแรง
อืม
และคนที่รุนแรงอะค่ะมักจะ อาการมักจะเป็นเยอะค่ะแล้วก็ต้องแอดมิดหลายวันเหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้ก็เป็นในคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะแข็งแรงดีเป็นวัยทำงานแบบพวกเรานี่แหละค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับแล้ววิธีการรักษาล่ะครับสมัยก่อนที่เราเจอโรคเนี้ยการรักษาเขารักษาหรือว่าดูแลยังไงอะครับ
การรักษาก็คือเนื่องจากมันเป็นเชื้อไวรัสเนาะเราก็ต้องดูแลรักษาที่เรียกว่าประคับประคองตามอาการเท่านั้นค่ะไม่มียาเฉพาะเจาะจงในการรักษาเนาะเฝ้าระวังนะคะวัดความดัน เจาะเลือดบ่อยเจาะเลือดทุกวันเลยค่ะเพื่อดูค่าเลือดต่างๆแล้วก็เฝ้าระวังว่าถ้าคนไข้มีภาวะช็อกแล้วเราจะต้องดูแลผู้ป่วยให้ทันท่วงทีค่ะ
ก็เป็นความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ลักษณะน่าจะตรงกันก็คือว่ามีไข้สูงตัวร้อนอาเจียนเหมือนที่บาสเคยเจอเพื่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเพื่อนไปรักษายังไงพอจำได้ไหม
เหมือนกับหยุดเรียนไปเลยครับ
หยุดเรียนไปเลยแล้วก็มีไข้สูงด้วย
ใช่ ใช่ครับนานมากๆครับน่าจะเป็น4-5
ฮะ อ๋อ
วันเลยใช่ครับ
อ๋ออย่างที่คุณหมอก็คือต้องรักษาเป็นอาทิตย์เลยถูกไหมฮะถึงจะกลับมาสุขภาพแข็งแรงได้งั้นเรามาพูดถึงวิธีดีกว่าบาสมีเทคนิคอะไรไหมหรือว่ามีวิธีในการป้องกันตัวเองจากยุงไหมมีวิธีไหนบ้าง
3 ก 5 ปครับผมอ่า
3 ก 5 ปคุณหมอช่วยนิดหนึ่งฮะเปิดมานิดหนึ่ง3 ก 5 ปคืออะไรอ้าวอ่านไปพร้อมๆกันนะฮะ หน้าเมื่อกี้คุณหมอ3 ก 5 ปไหนกแรกคืออะไรครับ กแรกเห็นไหมฮะอันแรกเห็นไหมเห็นไหม อะไรนะฮะ เก็บบ้าน เราเก็บบ้านบ่อยไหม
เก็บบ้านนะครับ
<laughs> เก็บบ้านนะ
เก็บบ้านครับ
อย่าให้บ้านรกแต่เขาชอบบ้านรกเพราะว่าอัวชอบรื้อ
เออเตรียมมาเยอะวันนี้
<laughs> เอาไว้แต่ต้องเก็บนะอย่าให้บ้านเยอะอย่าให้บ้านรกอย่าให้ของเยอะ นะครับแล้วกอที่สองคืออะไรเอ่ย เก็บขยะนะฮะแล้วก็กอที่สามนั่นคือเก็บน้ำนะคือบางทีน้ำเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งในการเพาะพันธุ์หรือการวางไข่ของยุงลายได้นะครับแล้วก็นอกจาก3กอแล้ว5ปอล่ะสำคัญบาสดูนิดนึง5ปอตรงนี้มีอะไรบ้าง5ปอ
นี่ ปิดฝา
ไหนลองดูนะปิดภาชนะ
ถูก
บางทีเราเจอแบบเราอาจจะวางแก้วน้ำวางจานชามไว้แล้วบางที ไม่ได้มีอะไรปิดหรือคลุมไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นแหล่งที่มาได้นะฮะอย่างต่อมาก็คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะอย่าให้น้ำนั้นขังนานเกินไปนะครับข้อต่อมานั่นคือปอที่3นั่นคือปล่อยปลากินลูกน้ำอันนี้ก็จำเป็นมากใช่ไหมคุณหมอฮะบางทีก็จะมีการเลี้ยงปลาหางนกยูงในแอ่งน้ำหรือว่าแหล่งน้ำต่างๆด้วยนะครับปอที่4คือมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้โปร่งโล่งสบายอย่าให้แออัดจนเกินไปนะเพราะจะเป็นที่มาของการเกิดยุงได้นะครับและสุดท้ายก็คือปฏิบัติจนเป็นนิสัยอันนี้คือภาคประชาชนนี่แหละสามารถทำได้ด้วยและอย่างบางทีบาสไปในตามกองถ่ายหรือตามชีวิตประจำวันเนี้ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงในการโดนยุงกัดบ้างไหม
แน่นอนครับเพราะว่าเราถ่ายตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
อืม อืม
ถึง4 ทุ่ม
อืม
เพราะฉะนั้น มันมีทุกช่วงเลย
อ่า
ที่ยุงจะเข้ามาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้สเปรย์ครับ
อ่า
สำหรับผมใช้สเปรย์เพราะว่าเคยจุดยากันยุงแล้วรู้สึกว่าเราร้องเพลงด้วยครับ
อ่า
แล้วควันมันเข้าไปก็เลยรู้สึกว่าไม่ดี
บางทีอาจจะมีกลิ่นอะไรรบกวนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สเปรย์บางทีฉีดไปทุกวันก็ไม่ไหวด้วยนะ
ก็ไม่ไหว
แล้วเรายิ่งต้องถ่ายละคร
ใช่ครับ
ถ่ายหนังต่างๆแล้วก็มีวิธีในการดูแลแบบดูแลเบื้องต้นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะฮะก็ทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะหรือมีโอกาสที่จะเจอนะครับทั้งในช่วงกลางวันกลางคืน
แต่เดี๋ยวนี้ยุงก็เก่งมากครับบางทีสเปรย์ก็ เขาก็จะหาช่องที่มันไม่มีสเปรย์มากัดเราได้อะไรอย่างเงี้ย
หรือบางที
อืม เดี๋ยวนี้เขาเก่งมากแล้วใช่ครับ
มันเก่งใช่ไหมหรือบางทีผมก็เคยเจอนะใส่กางเกงหนาๆนะยุงยังกัดนะ
ทะลุใช่ครับ วิวัฒนาการของยุงครับ
นะเขามีความเก่งขึ้นเขาต้องหาทางให้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามกัดเราให้มากขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น3ก5ปที่สามารถปฏิบัติกันได้อยากให้นำภาพนี้ไปใช้กันแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นกว่านั้นคุณหมอนอกจากเราปฏิบัติ3ก5ปแล้วเนี่ยเรามีวิธีในการดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างครับ
ใช่ ครับ
ปัจจุบันนี้นะคะโชคดีมากๆเลยนะคะเรามีวัคซีนนะคะป้องกันไข้เลือดออกค่ะซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เราอาจจะต้องดูก่อนว่าคนไข้เคยติดมาก่อนหรือเปล่าถึงจะฉีดได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้เรามีการ วัคซีนนะคะแบบที่2นะคะซึ่งสามารถฉีดได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเคยติดหรือไม่เคยติดไข้เลือดออกมาก่อนนะคะซึ่งประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะพบว่า ได้ถึง 80-90% เนาะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าวัคซีนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ป้องกันโรคได้ 100% นะคะแต่ข้อดีของการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนนะคะคือ 1 ร่างกายเราจดจำภูมิคุ้มกันที่เคยได้รับจากวัคซีนมาเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดเชื้อไข้เลือดออกจากยุงอะค่ะร่างกายเราก็จะไปกำจัดเชื้อก่อนที่เราจะเจ็บป่วยหรือถึงเราจะเจ็บป่วยก็ลดความรุนแรงของโรคลงได้ค่ะแล้วก็มีข้อมูลในงานวิจัยนะคะว่าสามารถลดอัตราการเกิดภาวะเดงกีที่แบบรุนแรงได้อย่างมีนัยสำคัญเนาะค่ะแล้ววัคซีนเนี่ยฉีดง่ายมากๆเลยค่ะก็คือฉีด2เข็มนะคะห่างกัน3เดือนเท่านั้นฉีดแค่2เข็มเท่านั้นนะคะซึ่งไม่จำเป็นต้องฉีดทุกปีเลยนะคะ ครอบครัวของคุณหมอเนี่ยก็ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
หมายความว่าฉีด2เข็มคือ cover ได้เลยอย่างนี้เหรอครับ
ปัจจุบันนี้ข้อมูลอยู่ที่4ปีครึ่งค่ะ ค่ะ
ครับและเริ่มต้นฉีดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขึ้นไปครับคุณหมอ
ฉีดได้ตั้งแต่อายุ4ขวบขึ้นไปเลยค่ะนะคะผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุฉีดได้หมดเลย
และนี่กี่ขวบแล้วครับเนี่ย ยังไม่ได้รออีกปีหนึ่ง
ผม3 ขวบมาหลายปีแล้วครับ
เดี๋ยวปี669ให้มาอีกไหมฮะ มาอีกปีหน้าได้ฉีด
3 ขวบ3 เดือนนะ ครับ
ครับ3 ขวบไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ฉีด
3 ขวบมา8 ปีแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ตอนนี้3 ขวบครึ่งนะครับ
โอเค โอเคครับคุณหมอครับแล้วใครบ้างที่ควรฉีดหรือว่ากลุ่มบุคคลประเภทไหนที่มีข้อระมัดระวังที่อาจจะไม่ควรฉีดบ้างครับ
จริงๆเนี่ยข้อมูลของวัคซีนตัวเนี้ยนะคะก็คือฉีดได้ตั้งแต่อายุ4ปีขึ้นไปเลยนะคะทั้งคนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่แข็งแรงเนาะมีโรคร่วมต่างๆแต่จะมีคนไข้บางกลุ่มอะค่ะที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่ากินยากดภูมิคุ้มกันอยู่อันนี้อยากจะให้ปรึกษาคุณแพทย์คุณหมอนะคะที่เป็นคุณหมอประจำดูก่อนนะคะว่าท่านเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกได้หรือไม่ค่ะ
ก็ลองดูนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยใครที่มีสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับเราป้องกันไว้ก่อนนะรู้ไว้ก่อนดีที่สุดบางทีเป็นไข้เลือดออกแล้วมารักษาก็อาจจะเกิดในความรุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันดีที่สุดเลยน้องบาสมีอะไรจะถามคุณหมอเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนแรกจะถามว่าต้องฉีดบ่อยไหมแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าถ้าสองครั้งนี่ยาวยาวเหมือนกัน
อืม
ผมว่าก็ดีเหมือนกันครับ
ครับ
ผมก็สนใจแล้วครับตอนนี้
<laughs> บางทีเราต้องแบบเดินทางบ่อย
<laughs> ใช่ครับบางทีทำงานเยอะแล้วก็ภูมิคุ้มกันมันไม่ได้มีสูงนะครับ
ใช่ไหมครับ อืม
ก็เสี่ยงที่จะแบบ
ครับ
เป็นได้
อันนี้จริงนะแล้วก็ทุกคนในครอบครัวแหละไม่ใช่แค่น้องบาสเองเดียวทุกคนในครอบครัวเราอยากให้มีสุขภาพที่ดีนะอะไรที่เราสามารถป้องกันได้อันนี้จำเป็นมากๆเลยและผลข้างเคียงล่ะครับเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยปกติเราไปฉีดวัคซีนต่างๆก็จะมีตัวร้อนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยผลข้างเคียงในการฉีดมีบ้างไหมครับคุณหมอครับ
ครับ
ผลข้างเคียงเนี่ยก็เหมือนวัคซีนทั่วไปเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีอาการเจ็บปวดเล็กน้อยนะคะบริเวณที่ฉีดนะคะบางคนก็อาจจะมีไข้อยู่ได้สัก1วันเนาะทานยาลดไข้ก็ลงแล้วค่ะนะคะแต่จากประสบการณ์โดยตรงที่ฉีดมาเนี่ยยังไม่เจอใครที่มีอาการข้างเคียงที่รุนแรงเลยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็จะมี เป็นวัคซีนที่ช่วยในการครอบคลุมแล้วก็ในการป้องกันได้นะครับถึงแม้จะไม่ได้ป้องกัน 100% แต่เป็นการป้องกันตนเองและคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกอย่ารอให้ป่วยหรือว่าคนในครอบครัว เจ็บป่วยนะฮะแล้วมาหาคุณหมอนะก็จะดูแลตนเองเบื้องต้นได้ก่อนนะครับและในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงกับทุกๆคนที่อยู่ภายในงานไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะตระหนักถึงความสำคัญนะคะของการดูแลรักษาแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันนะคะถ้าหากว่าเราสามารถดูแลสุขภาพโดยการป้องกันไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยหรือถ้าหากเจ็บป่วยแล้วเป็นน้อยเป็นนิดเดียวแป๊บเดียวก็หายแล้วอะค่ะเราก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีอายุที่ยืนยาวได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเราก็พบว่าสามารถป้องกันได้ แล้วก็ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะค่ะ
ครับอย่างวันนี้ถ้าใครที่สนใจสามารถสอบถามทีมงานแล้วก็ปรึกษาแพทย์ได้เลยไหมครับ
สามารถปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำหรือว่าคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาทุกท่านเลยนะคะทุกคนยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ปรึกษากันได้แล้วก็เขาจะมีโซนเป็นเหมือน mini exhibition นะครับเขาจะมีข้อมูลด้วยให้ความรู้ในเรื่องของภาวะการติดเชื้อไวรัสเดงกีนี้นะฮะหรือว่าวิธีการดูแลป้องกันตนเองก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับหรือว่าถ่ายรูปได้แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กแล้วก็โพสต์ด้วยนะครับมาถึงบาสบ้างมีอะไรอยากจะฝากถึง แม่ๆทุกคนรวมถึงผู้บริหารแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนบ้างไหมครับ
ครับก็ขอบคุณที่ เชิญบาสมา พูดคุยกับแม่ๆเรื่องไข้เลือดออกนะครับผมก็รู้สึกว่า ไข้เลือดออกน่ากลัวมากๆก็ สมัยนี้คือสมัยก่อนอะที่ออกมาแรกๆคืออันตรายมากๆเพราะไม่มีวัคซีน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีวัคซีนแล้วทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้น safe ขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆเพื่อภูมิคุ้มกันที่ดีของร่างกายตัวเองนะครับ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาบอกว่าแหมปลื้มน้องบาสมากเลยติดตามผลงานวันนี้มาหาถึงที่นี่แล้ว
ครับ
นะครับฝากผลงานหน่อยได้ไหมเราจะมีอะไรให้ได้ติดตามหรือช่องทางต่างๆของน้องเอง
ก็ ผลงานของผมนะครับ สำหรับใครที่เดินผ่านมาแล้วยังไม่รู้จักน้องบาสนะครับผมฝาก Forever You Project ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีโจฮันนอส Special นะครับผมแล้วก็จะมีผลงานเพลงกับทาง One Love นะครับ Music ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
นี่แหละครับฝากติดตามด้วยนะครับปรบมือกับน้องบาสแล้วก็คุณหมอจีด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าสำหรับในกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้นำข้อมูลที่สำคัญมาให้กับทุกท่านได้รับทราบกันด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็น ภัยเงียบที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับตั้งแต่ในวัยเด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยผู้สูงอายุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียได้อีกมากมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากนะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับแม่ๆทุกๆคนด้วยนะครับฝากกระจายข้อมูลแล้วก็ข่าวสารในการดูแลตนเองแบบนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยท่านสามารถที่จะรับบริการได้ด้วยตนเองด้วยนะครับซึ่งเขามีแพ็กเกจพิเศษมาปุ๊บเลยนะฮะแบบร้อนเลยแพ็กเกจพิเศษนี่
มาปุ๊บเมื่อกี้เลยฮะ
เมื่อกี้เลยมาเลยแพ็กเกจพิเศษอยู่ที่
ครับผม
4,290 บาทนี่คือ 2 เข็มนะฮะก็สำหรับโปรโมชั่นแพ็กเกจพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมไปจนถึง 31 พฤษภาคมนะครับถ้าต้องการความรวดเร็วนะฮะก็สามารถที่จะจองผ่าน Fast Track ได้นะครับก็สามารถที่จะนัดฉีดนะฮะภายใน 30 นาทีได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้หรือว่าสอบถามที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันของทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับท่านก็จะสามารถที่จะเข้ารับบริการได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นได้รับคำแนะนำจากคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับกรุณานัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันก่อนเข้ารับบริการ สามารถรับบริการได้ที่แผนกอายุรกรรมชั้น 3 ตึก E ตั้งแต่เวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิการะยะเวลาในการรับวัคซีนก็จะอยู่ภายใน 30 นาทีนะครับขั้นตอนดังกล่าวนี้ขอสงวนสิทธิ์ด้วยนะครับเฉพาะลูกค้าที่อายุ 15 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดตามข่าวสารและก็รายละเอียดได้เช่นเดียวกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มาร่วมพูดคุยกันด้านบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอจินะครับแล้วก็น้องบาสด้วยเดี๋ยวให้น้องบาสอยู่ด้านบนเวทีก่อนเดี๋ยวมีถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับขอบคุณคุณหมอจินะครับ